ท่ามกลางคนมากมายคืนนี้มีแค่เธอที่ฉันมอง ก่อนจะจบคอรัสเพลงนี้ท่อนสุดท้ายเธอช่วยรอ
อีกไม่นานเราต้องแยกย้ายแต่ว่าตัวฉันยังไม่พอ อีกไม่นานเธอคงต้องไปแต่ว่าตัวฉันอยากขอ
Ooh, I'm gonna regret it if I don't get to know you, baby. Ooh, you're gonna regret it if you don't get to know me.
แค่เธอมองในตาฉันคู่นี้ ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้
Can't stop thinking about you and me and me.
แค่เธอมองในตาฉันคู่นี้ ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้
Look at me, it's all you. You be, you be.
Lights still glimmering, I see, makes me think there's more to story.
You wanna stay with me, you're gonna stay with me.
Shall we write the rest of this, hoping for a happy ending?
You wanna leave with me, you're gonna leave with me. Ooh, I'm gonna regret it if I don't get to know you, baby.
Ooh, you're gonna regret it if you don't get to know me. Yeah.
แค่เธอมองในตาฉันคู่นี้ ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้
Can't stop thinking about you and me and me.
แค่เธอมองในตาฉันคนนี้ ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้ Look at me, it's all you. You be, you be.
Do you really wanna get to know me with the flow, babe? I've been thinking now, I've been thinking now.
Let's not take it slow.
Yeah, yeah, yeah.
If you think you're gonna get to know me, maybe show me what you're thinking now. What you thinking now, now.
แค่เธอมองในตาฉันคู่นี้ ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้ Can't stop thinking about you and me and me. แค่เธอมองในตาฉันคู่นี้ ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้ Look at me, it's all you. You be, you be.
แค่เธอมอง แค่เธอมองในตาฉันคนนี้ฉันยินดีจะทำให้เธอรู้ Look at me, it's all you. You be, you be.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสาวๆ MXFRUIT ค่ะ น่ารักจังเลย พี่นัทอยู่ด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อ่ะอยากให้น้องๆ แนะนำตัวกันหน่อย แนะนำชื่อกันหน่อยจะลูกๆจ๋า
สวัสดีค่ะ เอ่ออปป้าเพชรค่ะ
อปป้าเพชร
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ต่อไปเลยลูก
สวัสดีค่ะ โรเชลค่ะ
โรเชล
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ขนมจีนค่ะ
ขนมจีน
สวัสดีค่ะ มิเคล่าค่ะ
มิเคล่า
สวัสดีค่ะ สกาวเดือนค่ะ
สกาวเดือน
แต่หน้าหนูฝรั่งมากเลยนะ
นั่นน่ะสิแต่ละคนเนาะเอ้ยชื่อแค่ชื่อก็แบบสะดุด
ใช่
เนอะ
แล้วว่า
เออ
เนาะพี่ถามได้เลยไหมว่าชื่อหนูเนี่ยมีที่มายังไงลูก
แต่ละคนน่ะ
เออแต่ละคนคือมีชื่อมาแบบไม่เหมือนกันเลยอ่ะคนแรกก่อนก็ได้ค่ะ
เออจริง ๆ แล้วหนูชื่อเพชรค่ะ แต่ว่าตอนประถมแบบหนูเป็น
ค่ะ
feel แบบโอปป้า
โอปป้าสลังเฮโย
เท่ๆเหรอ
ใช่ใช่หนูเท่แล้วเพื่อนก็เลยโอปป้าหนูก็เลยใช้โอปป้าเพชรมาตลอดเลย
อ๋อ แสดงว่าเราเป็นสาวเท่ถูกปะ
ใช่ค่ะก็เลยเป็น stage name ค่ะ
อ่าโอปป้า
คนอื่นมีที่มาไหมฮะ
ค่ะของเชลเชลเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วโรเชลแปลว่าเหมือนแบบ แปลว่า little rock
อ่า
ถ้าจะ translate เลยแต่ว่ามันแปลว่าคนที่แบบ confident
อ่า
มั่นใจ
มั่นใจใช่ใช่ค่ะ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ให้
ก็ตรงกับเราอยู่นะ
ก็ตรง
เออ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 
เอ
ขนมจีนขนมจีนล่ะ
ของหนูง่าย ๆ เลยค่ะ คุณแม่ตอนแบบท้องหนูอ่ะ
ชอบกิน
เขาชอบทานขนมจีน
อ่า
ก็เลยตั้งชื่อหนูว่าขนมจีนละกัน
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ของมิเคล่านะคะ
ฮะ
คุณพ่อคลั่งไคล้ในฟุตบอลมาก
อ๋อ
เออเชียร์อะไรฮะ
เชียร์ลิเวอร์พูลค่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะมีเอ่อนักฟุตบอล player คนหนึ่งที่เขาชอบมากก็คือไมเคิลโอเว่น
ครับ อ่า
แล้วตอนเอ่อคุณแม่ <laughs> มีหนูเขาคิดว่าหนูเขามั่นใจมากเขาไม่ตรวจไม่เช็คอัลตราซาว
คิดว่าเป็นผู้ชาย
คิดว่าเป็นผู้ชายแน่นอน เพราะว่ามีพี่ชายไปแล้ว
อ่า
แล้วคิดว่าเอ้ยมันต้องเป็นผู้ชายออกมาเอ๊ะ
จะจะไมเคิลก็ไม่ได้นะ
ไม่ขึ้นไม่ได้แล้ว
อ๋อเลยเปลี่ยน
เติมตัว A ข้างหลังค่ะก็เลยเป็นมิเคลา
อ่า
อ่ามิครา
ใช่ค่ะ
อ่ะสาวสวยคนสุดท้ายค่ะ
สกาวเดือนค่ะ เป็นเป็น
พี่ชอบมากชื่อนี้
อ่า
ชื่อไทยเพราะว่าพี่สาวชื่อละอองดาว
ค่ะ
ใช่
ละอองดาวสกาวเดือน
มาจากมาจากแบบในนวนิยายเลยปะคะลูก
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแม่บอกว่าเป็นนักร้องสมัยก่อน เป็นนักร้องคู่กันร้องดาวสกาวเดือนใช่ค่ะ
ละอองดาวสกาวเดือน
ใช่คือพี่เกิดฝนดาวตกก็เลยชื่อละอองดาว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วพอ
แล้วหนูอะ
พอมีละอองดาวก็เลยต้องมีสกาวเดือน
ให้มันคู่กัน
ใช่ค่ะให้คู่กัน
เออเออ
เออ น่ารักอ่ะ พี่เห็น เอ็ม วี แล้วนะ
เออ
เป็นไง
ไบร์ทนรภัทรเป็นไงตัวจริง เป็นยังไงไหนเล่าไม่ต้องอายจริงเขาเป็นยังไง
ร่วมงานเป็นยังไงกับพี่ไบร์ท
ร่วมงานเป็นไงบ้าง
พี่ไบร์ทน่ารักมากเลยค่ะ friendly มากแล้วก็เหมือนทำให้แบบเราไม่เกรงตอนที่ทำงานด้วย
เขาทำยังไงอะทำให้เราไม่เกรงอะ
แล้วเขาก็ชวนพวกเราคุยก็ถามสารทุกข์สุขดิบว่า เอ้ยเป็นมายังไงนะ อายุเท่าไหร่ชื่ออะไรเรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในฉากก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วคนอื่นเป็นยังไงล่ะ คือเข้ากับไบร์ทนรภัทรเป็นเป็นยังไงเหมือนแบบภาพที่เราเห็นกับตัวจริงที่เราเจอแบบต่างกันไหมหรือแบบมีตรงไหนที่เรารู้สึกว่าอืมประทับใจ
อีกสักคนอีกสักคน
อ่ะอีกสักคนนึง ทำไมโยน
เรื่องแซ่บกว่าเรา
อ่ะโอป้าโอป้าเพชร
ตอนแรกหนูคิดว่าพี่เขาแบบว่า เอ้ย จะมาดหรือเปล่าจะเข้ม
คูลๆ
cool ๆแต่จริงๆแล้วเขาแบบเออเขาตลกมากเขาเป็นคนขี้เล่นค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็แบบทำให้ไม่อึดอัดก็คือชวนคุยเล่นไปเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายออกมาก็ flow เลยเนาะ
ใช่สนุก
อืมอืมอืม
เมื่อกี้เห็น เอ็ม วี นิดหน่อยน่ารักมากเลย
ครับ เออ
อยากให้ฝากผลงานเลยละกันลูก
เอออ่ะฝากหน่อยฮะ จะไปดูได้ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะเอออยู่ตรงนี้ sorry
เสียงหนูก็หายไปเลย อ๋อค่ะ
กล้องไหนเนี่ย กล้องนี้
กล้องนี้ฮะกล้องนี้ฮะ
อ่าโอเค so <laughs> ก็ไปดู เอ็ม วี ของเราได้ที่ YouTube Channel ของ Tada Labels นะคะ แล้วก็ไปฟังทุก streaming platform ได้เลยค่ะ
ครับอ่ะฝากผลงานน้อง ๆ ไว้ด้วยนะฮะ
ใช่ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสาวๆวง MXFRUIT
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ